คำตอบที่คุณได้ให้ฉันมาในทางเหตุผลตรรกะและสถิติอาจจะเหมาะสมสำหรับช่วงเวลาหนึ่ง แต่ฉันมีบางสิ่งที่ต้องการขอความชัดเจนเพิ่มเติม เป็นไปได้ในสมัยก่อนผู้ชายจะต้องออกไปรบกัน แหล่งเดียวของรายได้ของครอบครัวก็จะผ่านมาทางผู้ชาย แต่ตอนนี้ยุคสมัยมันได้เปลี่ยนไป และเป็นไปได้ในอนาคตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมากไปมากกว่านี้ และผู้หญิงก็อาจจะออกไปรบ และตอนนี้ผู้หญิงก็ออกไปทำงานนอกบ้านกันแล้ว และอัตราการตายของผู้หญิงก็อาจจะเพิ่มตามมาด้วยเช่นกัน และเมื่อถึงเวลานั้นมันจะเป็นการโอเคด้วยใช่ไหมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงศาสนา และก็กล่าวว่าให้ผู้ชายมีภรรยาได้คนเดียว เพราะว่าศาสนานั้นมีมาให้คนยุคใหม่แบบเรา และไม่ใช่สำหรับพระเจ้า
คุณผู้หญิงได้ถามคำถามที่ดีมากครับ ในสมัยนั้น ในการทำสงครามผู้ชายอาจจะตายมากกว่า ผมเห็นด้วยกับเธอครับ แต่ตอนนี้ช่วงเวลาแห่งการทำสงครามได้เปลี่ยนไป แต่คุณผู้หญิงครับ แม้แต่ในปัจจุบันนี้ ในสงครามผู้ชายก็ตายมากกว่าผู้หญิงครับ ในสงครามอ่าวเปอร์เซีย ผู้ชายตายมากกว่า ในสงครามอัฟกานิสถาน ผู้ชายตายมากกว่า ในสงครามเวียดนาม ผู้ชายตายมากกว่า แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าน้อยกว่ามากครับ เมื่อเทียบกับสมัยก่อน ผมเห็นด้วยกับคุณ ในปัจจุบันนี้ ผมได้ให้สถิติไปแล้ว มีผู้คนได้ตายอันเนื่องจากสูบบุหรี่ซึ่งเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงครับ มีผู้คนตายเนื่องจากแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง อุบัติเหตุผู้ชายตายมากกว่าผู้หญิงครับ ผมเห็นด้วยกับคุณครับ ว่าตอนนี้ผู้หญิงเริ่มจะออกไปสนามรบกันบ้างแล้ว ในประเทศอเมริกา ตอนที่ผมไปประเทศอเมริกาไม่กี่ปีที่ผ่านมา พวกเขาเริ่มมีหน่วยผู้หญิง ผู้หญิงออกไป มีภาคส่วนของผู้หญิงใหญ่โตเลย ที่ได้ออกไปทางการทหารครับ คุณรู้กันไหมครับ ประธานาธิบดีของอเมริกาในตอนนั้น ซึ่งผมคิดว่าคือบิลคลินตันก็ต้องขอโทษในรัฐสภา คุณรู้ไหมผู้หญิงจำนวน 96 คนถูกข่มขืน โดยผู้บังคับบัญชาของพวกเขา เขาต้องออกมาทำการขอโทษในรัฐสภา ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ร่วมรบในสนามรบถูกข่มขืนโดยผู้บังคับบัญชาของพวกเขา เมื่อคุณมีผู้หญิงกับผู้ชายออกไปทำสงครามเคียงบ่าเคียงไหล่กันจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสถิติ คุณผู้หญิงครับ นี่คือสถิตินะครับของอเมริกา ผมเห็นด้วยกับคุณ ปัญหาก็คือว่า คุณผู้หญิงครับ ผมเห็นด้วยกับคำถามของคุณ คำถามของคุณนั้นไร้เดียงสา เพราะว่าคุณไม่รู้ถึงสถิติไง คุณรู้สถิติไหม ผมเห็นด้วยว่าผู้หญิงออกไปทำงานนอกบ้านในประเทศอเมริกา คุณรู้ไหมครับ ทุกๆวันตามสถิติของปี 1996 ตามสถิติกระทรวงยุติธรรมของอเมริกา มีผู้หญิงจำนวน 2,713 คนถูกข่มขืนทุกวัน ทุกๆ 32 วินาทีจะมีผู้หญิงหนึ่งคนถูกข่มขืนครับ เราอยู่ในห้องบรรยายนี้กันมาเป็นเวลา 3 ชั่วโมงแล้ว 3 ชั่วโมงผ่านมาแล้ว อาจจะมีผู้หญิงมากกว่า 300 คนถูกข่มขืนไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ในห้องนี้ เพราะอะไร อิสลามนั้นไม่ได้ต่อต้านการทำงานของผู้หญิงครับ อิสลามนั้นไม่ได้ต่อต้านการทำงานของผู้หญิง แต่มันเป็นหน้าที่ผู้ชายที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัว สตรีสามารถทำงานได้ แต่จะต้องไม่เป็นงานที่ขัดต่อศีลธรรม งานจะต้องไม่เป็นงานเดินแบบ เต้นร้องเพลง หรือปะปนกับผู้ชาย การงานนั้นเป็นที่อนุญาตนะครับคุณผู้หญิงครับ แต่ถ้าคุณทำงานที่ผิดศีลธรรม ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าคุณจะถูกลดเกียรติให้ตกต่ำครับ และอาจจะมีสิ่งที่ผิดศีลธรรม โอเคครับ คุณผู้หญิงคุณมีอะไรจะพูดครับ
ฉันไม่ได้พูดถึงการลดเกียรติสตรีใดๆ หรืองานที่ผิดศีลธรรม แต่ฉันพูดถึงงานที่เป็นศีลธรรม เช่น ขับรถ ผู้หญิงที่ขับรถนั้นกำลังจำนวนเพิ่มขึ้นในโลกนี้ เรามาสมมุติกันว่าจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ผู้ขับรถนั้นมีจำนวนมากขึ้น และอัตราการตายของผู้หญิงก็เพิ่มขึ้นตามกันมา ถึงตอนนั้นมันโอเคหรือไม่ที่จะเปลี่ยนแปลงศาสนา โดยกล่าวว่าให้ผู้ชายนั้นมีภรรยาได้แค่คนเดียว ฉันไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นการเฉพาะเรื่องเดียวเท่านั้นที่เกี่ยวกับศาสนา แต่ในด้านใดด้านหนึ่งก็แล้วแต่ของศาสนา เป็นไปได้ไหมที่จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขศาสนาตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
คุณผู้หญิงได้ถามคำถามที่ดีมากว่า เราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงศาสนาได้ไหมเมื่อยุคสมัยได้เปลี่ยนไป ถ้าศาสนาไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ มันก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงแก้ไขครับ แต่ถ้าศาสนาครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขใดๆ แล้วศาสนามีปัญหาดังนั้น ผมบอกคุณแล้วว่าให้จับผิดกุรอานมาสักข้อหนึ่งให้ได้ คุณพูดบนการสมมติฐานคาดเดาเอา สมมติว่าหลังจากอีก100 ปี เมื่อผู้หญิงเริ่มมีการขับรถ ถ้าผู้หญิงตาย ถ้าผู้หญิงมีจำนวนประชากรน้อยลง ถ้า คุณผู้หญิงครับ พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และเกรียงไกรของเราทรงรู้อนาคต แต่คุณกับผมนั้นไม่รู้ พระองค์ทรงรู้อนาคต และพระองค์ก็ได้บอกให้ผู้ชายมีภรรยาได้มากกว่าหนึ่งคน แต่ไม่ได้บังคับนะครับ แต่ผมเห็นด้วยกับคุณ ว่าจำนวนประชากรของผู้หญิงนั้นเท่ากับผู้ชาย มันก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับมุสลิมที่จะมีภรรยามากกว่าหนึ่งคน คุณผู้หญิงครับ ผมเองมีภรรยาแค่คนเดียวนะครับ ผมมีภรรยาแค่คนเดียว และผมก็มีความพึงพอใจในตัวเธอ และผมก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะแต่งงานเพิ่มครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้ามีใครสามารถทำได้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถ้าอยากจะแต่งงานก็แต่ง ถ้าไม่อยากแต่งก็ไม่ต้องแต่ง แต่ถ้าคุณแต่งแล้วก็ต้องให้ความยุติธรรมระหว่างทุกๆคน คุณผู้หญิงครับ พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรของเรา ผู้ทรงสร้างของเรา พระองค์ทรงรู้ถึงอนาคตครับ สมมติหมอบอกว่าอย่ากินไซยาไนด์แต่ถ้าว่าไซยาไนด์ไม่ได้ทำอันตรายฉันถ้าฉันกินมัน สมมติว่าเป็นอย่างนั้น หมอรู้ไงครับ แต่หมอเป็นมนุษย์ที่สามารถจะมีข้อผิดพลาดได้ แต่พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรนั้นเป็นหมอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ของทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์นั้นเป็นหมอที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระองค์รู้ในสิ่งที่จำเป็น เนื่องด้วยเหตุนี้ชี้ข้อผิดพลาดให้ได้ในตอนนี้ครับ พรุ่งนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เช่นนั้น อินชาอัลลอฮ์ คุณก็สามารถมาถามคำถามผมใหม่ได้พรุ่งนี้ และผมจะให้คำตอบคุณ